สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ วันนี้พบกันนะคะวันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ต้อนรับในช่วงของวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับครอบครัว แล้วก็เดินทางใช้รถใช้ถนนด้วยความปลอดภัยทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้ที่นี่มอนะคะนำทุกท่านมาติดตามในเรื่องของการขับเคลื่อน Green Office นะคะ ซึ่งตามที่นโยบายนะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนในเรื่องนี้นะคะมาอย่างต่อเนื่อง และเราได้มีการประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการขับเคลื่อนทั้งในส่วนของด้านนโยบายนะคะ การดำเนินงานทั้งในส่วนของการสื่อสาร สร้างการรับรู้เรื่องของการใช้ทรัพยากรแล้วก็พลังงานนะคะอย่างประหยัด และวันนี้ค่ะเราจะมาติดตามการในส่วนของหมวดที่สี่นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการของเสียนะคะ ว่าเราดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ต้อนรับผู้ร่วมรายการของเรานะคะ คุณณัฐนันท์โรจน์สกุลกิจนะคะ ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาวิทยาเขตปัตตานีหรือว่าพี่ผานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องปุ้ยค่ะ สวัสดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ติดตามกันว่าเราดำเนินการขับเคลื่อนเรื่องของ Green Office แล้วก็ในส่วนของของเสียเนี่ยเราทำอย่างไรบ้าง แล้วก็ของเสียที่ว่าเนี่ยมันมีเรื่องของของเสียที่เราจะต้องมีกระบวนการจัดการอย่างไรบ้างคะพี่ผาคะ
ค่ะสำหรับหมวดสี่นะคะ การจัดการของเสียก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เริ่มต้นมาก็คือเราทราบตั้งแต่หมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสามมาหมวดสี่นี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการที่เราจะลดของเสียเพื่อลดโลกร้อนลดก๊าซเรือนกระจกต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ
ก็กระบวนการในการจัดการในส่วนของหมวดที่สี่เนี่ยการจัดการของเสียในสำนักงานเนี่ยเราก็จะมีเป็นเรื่องของการคัดแยกขยะค่ะ
ค่ะอ่า นี่สำคัญเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็เรื่องของการลดการใช้ขยะรีไซเคิล สามดี
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
Reduce Reuse Recycle นะคะสาม
ค่ะ
ดี นี้เราจะมาบริหารจัดการเป็นหลักพื้นฐานเลยค่ะ
อืม
ในเรื่องของการลดปริมาณของเสียทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องต่อไปนี่สำคัญเลยค่ะ อยู่ในครัวเรือนอยู่ในสำนักงานนะคะเรื่องของเศษอาหารค่ะ
อ่าค่ะ เศษอาหารนะคะ
ใช่ค่ะ เศษอาหารหรือเราเรียกว่าขยะอินทรีย์ค่ะน้องปุยขยะอินทรีย์ก็คือเราสามารถที่จะนำไปต่อประโยชน์ได้อย่างมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือการทำปุ๋ย
อ่าใช่นะคะว่าบางทีเราทานอาหารเหลือนะคะ
ค่ะ นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกเศษอาหารหรือว่าเอ่อข้าวที่เหลือบางทีเราก็เสียดายนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ต้องมีการจัดการที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะ บางครั้งก็ถ้าเราไม่มีการคัดแยกมันก็กลายไปเป็นขยะที่ปนเปื้อนไปในหลายๆขยะนะคะ
อ่า
ก็ทำให้เสียทรัพยากรบางส่วนที่เป็นประโยชน์กับเรานะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อันต่อไปก็คือการสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ณ วันนี้ค่ะ การมีส่วนร่วมนะคะ เรื่องของหัวใจสำคัญของการสร้างความยั่งยืน ไม่ใช่ว่าเราทำชั่วคราวแล้วเราก็ทิ้งปล่อยปละละเลยแล้วก็กลับมาใหม่นะคะ
อื มค่ะ
อันนี้เราจะสร้างมาตรฐานให้มันยั่งยืนได้อย่างไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะเรื่องของสำนึกนะคะจิตสำนึก
ค่ะ เรื่องของสำนักงานสีเขียวนะคะ
ค่ะ
Green Office เป็นแนวทางการจัดการสำนักงานในภาครัฐด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องขององค์กรนะคะ
ค่ะ
ท้ายสุดก็คือเรารณรงค์เรื่อง Zero Zero Waste ค่ะค่ะ
อา ค่ะ
แนวคิดการจัดการขยะให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ หรือว่าทำอย่างไรให้ขยะเป็นศูนย์ อย่างเช่น
อืม
ตอนนี้มหาวิทยาลัยเราก็ ดำเนินการจัดทำนโยบาย Zero Waste เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
การรณรงค์ไม่ให้ร้านค้าใช้เรื่องของกล่องโฟมต่างๆ
อืม
ค่ะ เพราะอันนี้คือตัวที่เราต้องจัดการยากมากค่ะ
ค่ะ อืม จริงๆเราก็ทำเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างเห็นที่โรงอาหารทั้งร้านอิฐลานเลเนี่ย เราก็รณรงค์เรื่องของการงดใช้พวกพลาสติกนะคะหลอดดูดอะไรอย่างนี้ก็ก็
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อันนั้น
ขอความร่วมมือการร้านค้าต่างๆนะคะ
ใช่อันนั้นนำร่องมานานแล้วนะคะในมหาวิทยาลัยเราใช่ใช่ค่ะ
นำร่องมานานแล้วใช่ค่ะ ก็ถือว่าได้มาต่อยอดในส่วนของการขับเคลื่อน Green Office ด้วยนะคะ ที่เราจะต้องมีการจัดการสิ่งเหล่านี้อย่างถูกวิธีด้วยค่ะ ทีนี้แต่ละเรื่องนะคะ เรื่องของการจัดการด้านของเสียเนี่ยอาจจะให้พี่ผาได้ยกตัวอย่างนะคะ ว่าเราทำอย่างไรบ้าง อย่างเช่นเรื่องของขยะนะคะ ตอนนี้เราต้องมีการคัดแยกขยะ
อืม
แล้วก็ประเมินที่ผ่านมาเราได้มีการสื่อสาร แล้วก็ทำให้บุคลากรของเราได้มีการจัดการแยกขยะได้ถูกต้องวิธี ได้ถูกวิธีได้ถูกต้องไหมคะ
ค่ะก็ก่อนหน้านี้ในหมวดที่สี่ก็ได้ดำเนินการรณรงค์นะคะในเรื่องของการคัดคัดแยกขยะให้กับทุกอาคารได้มีจุดคัดแยกขยะนะคะตามขยะต่างๆที่เราได้กำหนดไว้ทั้งหมดนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในปีนี้มันจะมีหมวดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือขยะสีแดงที่ทุกอาคารต้องมีนะคะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีทุกชั้นแต่ให้มีอยู่หนึ่งจุดสำหรับในการคัดแยกขยะค่ะ
อ่าขยะสีแดง ค่ะ ค่ะ ขยะสีแดงนี่จะเป็นประเภทอะไรบ้างคะ
ขยะอันตรายค่ะ
อันตราย
ค่ะขยะอันตรายเลยนะคะขยะติดเชื้อพวกนี้ค่ะ
อ่า อย่างเช่นพวก หน้ากากอนามัยอะไรเงี้ยนะคะที่เราใส่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็มีจุดวางถังขยะแยกประเภทนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
รณรงค์การใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวก็คือ
อืม
ไม่ให้ใช้ซะดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเพื่อลดการจัดการขยะแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของ
อ่า นะคะ ค่ะ
reuse การนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ
reuse อ่า ค่ะ
แล้วก็มีการจัดการขยะอันตรายขยะติดเชื้ออย่างเหมาะสมพอเรามีแยกเป็นขยะแดงแล้วก็เราก็จะมีกระบวนการในการที่แยกแล้วก็
อืม อืม
นำส่งต่ออย่างไรนะคะไม่ให้ปนเปื้อนกับขยะทั่วไปค่ะแล้วก็
อืม ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีการรณรงค์ร่วมกับนักศึกษานะคะในการโครงการจัดทำเศษอาหารเพื่อลดคาร์บอนค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เน้นเรื่องของการแยกขยะอินทรีย์แล้วก็สามารถนำไปคำนวณผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมได้ด้วย
อืม ค่ะนี่ก็คือตัวอย่างที่ได้ดำเนินการนะคะซึ่งในช่วงที่เราพูดคุยก็จะได้เห็นภาพประกอบตามไปด้วยนะคะว่า
ค่ะ
เราได้ขับเคลื่อนแล้วก็ดำเนินการเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งประโยชน์สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเราได้ดำเนินการเรื่องนี้ โดยเฉพาะทุกหน่วยงานนะคะ ภายใต้สังกัดของเอ่อสำนักงานวิทยาเขตปัตตานี เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างคะพี่คะ
ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มหาวิทยาลัยเราลดการสร้างขยะ
อืม
ในภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวมากขึ้นนะคะแล้วก็ลดก๊าซเรือนกระจกมากขึ้นนะคะ
อ่าค่ะ อืม
ตอนนี้เรื่องของ
ค่ะ
carbon footprint ด้วยอะค่ะที่ก็เป็นการรณรงค์นำร่องตอนนี้ก็คือเราจะเห็นทั่วประเทศเลยนะคะเริ่มเริ่มเริ่มรณรงค์ในเรื่องเหล่านี้มากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็เป็นสิ่งที่นอกจากเราให้ความสำคัญกับบุคลากรแล้วด้วย พี่ผาก็จะดูแลในส่วนของด้าน กองพัฒนานักศึกษาแสดงว่านักศึกษานี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องมีการขยายผลหรือว่ามีการสื่อสารไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้สำหรับนักศึกษาเนี่ยไม่ว่าในเรื่องขององค์กรกิจกรรมนักศึกษานะคะเราก็ใช้หลักการเดียวกันเลยกับมหาวิทยาลัยอะค่ะเรื่องของการรณรงค์การคัดแยกขยะกรณีมีกิจกรรมนะคะแล้วก็เหมือนอย่างเช่นการจัดรับประทานอาหารว่างเนี่ยค่ะก็ให้
อืม ค่ะ อืม
เด็กๆเอาแก้วน้ำมาเองนะคะเรื่องของการเอาแก้วน้ำมาเองเรื่องของถ้าเราทำอาหารเราก็จะให้เอาภาชนะมากินเอง
อ่าค่ะ ค่ะ
ช่วยกันล้างค่ะแล้วก็
ใช่ใช่
เวลาเขาไปทำกิจกรรมเราก็จะให้มีเป็นจุดคัดแยกขยะให้เห็นนะคะแล้วก็หลังจากคัดแยกเสร็จเนี่ยเราก็จะให้ความรู้เด็กๆว่าแยกแล้วไปไหนทำอะไรก็จะมีการชั่งน้ำหนักเนี่ยค่ะเพื่อที่จะ
อื ม อืม อืมค่ะ
ลดว่าณวันนี้เนี่ยเราลดอะไรไปได้เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อ่านะคะจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีงานอีเวนต์สำคัญสำคัญนะคะนอกจากทั้งบุคลากรและนักศึกษาที่เข้ามาใช้บริการเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็จะมีบุคคลภายนอกด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะดังนั้นการที่เราได้ทำเรื่องนี้นะคะเป็นแนวปฏิบัติที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะเมื่อเข้ามาภายในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้ช่วยกันจัดการเรื่องของการคัดแยกขยะหรือว่าทิ้งตามจุดต่างๆที่เราจะมีถังขยะที่เป็นแต่ละสี
ใช่แยกสีเรียบร้อยค่ะ
อ่า อ่านะคะอันนี้ก็จะได้ใส่ลงไปในถังขยะได้ถูกต้องนะคะว่าขยะบางประเภทก็อาจจะนำกลับมาใช้ได้ใหม่หรือว่าถ้าประเภทก็จะเป็นพวกขยะติดเชื้ออันตรายนะคะหรือว่าบางประเภทก็จะเป็นพวกขยะเปียกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะมีขยะทั่วไป
ขยะทั่วไป
ค่ะสามารถทิ้งได้เลย
ทิ้งได้เลย
ขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะอินทรีย์ค่ะ
ค่ะรีไซเคิล อินทรีย์อ่าจะมีสามประเภท
ก่อนทิ้งอ่าก่อนทิ้งเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนเหมือนทางที่กองพัฒนาศึกษาเรานำร่องมาเรื่องนี้นะคะแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือเวลาเราจะทิ้งเองในส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเอ๊ะเราจะทิ้งรวมมันได้ยังไหมเอ
ทำไง <laughs> จะทิ้งได้ไหม
อ เออพอจะทิ้งทั้ง
ค่ะ
กระดาษกับแก้วน้ำเราจะทิ้งรวมเลยเหรอเออ
อ๋อ
มันมีที่ไหนที่ต้องแยกขวดไหมอะไรเงี้ยค่ะก็จะไปหาจุดที่สำหรับทิ้งขวดอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกสบายใจตอนนี้ล่าสุดก็ที่บ้านก็ทำเจ็ดสอแล้วค่ะเมื่อวานก็เก็บเศษกระดาษขายนะคะได้เงินอยู่ค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ อืม อืม อ่า ค่ะ โอ้ตอนนี้เมื่อก่อนเราจะเคยได้ยินห้าสอตอนนี้เจ็ดสอที่เพิ่มมานี่จะเป็น
ค่ะ ใช่ ใช่ สวยงามค่ะ
สวยงามแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อีกอันนึงอะไรนะที่น้องเซฟพูดถึง <laughs> สะดวก
สะดวกสะดวกไหม <laughs> เดี๋ยวเราต้องไป
ค่ะ
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยังจำไม่ได้ส่งมาเพิ่มนี้
อ่าแต่ว่าจะจะจำได้ว่าจะมีความสวยงามอ่าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะได้ร่วมกันสร้าง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
การรับรู้สร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างการตระหนักโดยเริ่มต้นจากที่ตัวเราเองนะคะแล้วก็การจัดการพวกของเสียเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับจะเอากลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างพวกการ
ค่ะ
สาม ดี
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
สาม ดี อ่า
รี reduce
reduce นี่ก็คือ
recycle แล้วก็ reuse ค่ะ
อ่า reduce นี่ก็คือลดการใช้
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างจะเช่นพวกอะไรได้บ้างคะ
ก็ อ่า ลดการใช้ก็พวกของแก้วน้ำอะไรพวกเนี้ยค่ะเราลดการใช้ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็ reuse ก็คือเหมือนกระดาษพวกเนี้ยค่ะอ่าค่ะแล้วก็รีไซเคิล
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อ่าเอากลับมาใช้ใหม่ได้ อ่า
อะไรที่สามารถเอาไปหมุนเวียนได้อีกอ่าอย่างเช่นเราทิ้งแก้วน้ำทิ้งอะไรไปเนี่ย
อืม ค่ะขวดพลาสติก
ขายไปแล้วก็เขาไปก็ไปรีไซเคิลต่อ
อ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็น
หัวใจหลักเลยค่ะของการจัดการของเสีย
เป็น อ่า
ไม่ใช่แค่ทิ้งแต่ต้องทิ้งแล้วก็คัดแยกคัดแยกแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อไปค่ะ
อืม อ่า ดังนั้นก่อนที่จะใช้อะไรอาจจะต้องคิดคำคำนึงนิดนึงนะเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราไปตลาดนะเราก็จะพกถุงผ้าหรือว่ามีตะกร้าไปเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ถุงพลาสติกมาเยอะแยะเลย
ค่ะ ใช่ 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 ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวนี้บางร้านถามเลยนะคะใส่ถุงไหม
นะคะ อ่าใช
อ่าเราก็บอกไม่เป็นไรค่ะมีมีกระเป๋ามาแล้ว
่ ค่ะ อ่า
บางร้านก็จะมีแคมเปญร่วมนะคะอ่าถ้าไม่เอาถุงมาก็ไม่อ่าเอาถุงมาไม่เก็บตังค์เพิ่มเนี้ยค่ะ
ใช่ อ่ามีการลดค่า
เหมือนตอนนี้ศูนย์การค้านี่เราต้องตระหนักเลยนะก่อนลงรถไป
ใช้จ่าย <laughs> ใช่ค่ะ
พกถุงไปก่อนนะคะไม่งั้นใบละสามบาทหกบาทนะคะต้องซื้อ
อ่า โอ้บางทีเราคิดว่ามันไม่เป็นไรนิดหน่อยแต่ว่าสามบาทนะทุกคนมาแบบ
ใช่ อืม
โอ้สามบาทสามบาทแล้วที่เรารณรงค์กันมาล่ะมันเหมือนกับเป็นศูนย์เลยนะศูนย์เปล่า
ใช่ อืม ใช่ต้องเริ่มต้นใหม่อีกอ่าวันนี้เป็นเป็นการสร้างแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมกันมองนะคะว่าว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นเรื่องไกลตัวใกล้ตัวเรามากกว่า
อ่านะคะ ค่ะ อ่าใช่ใช่ อืม อืม
เราทำครอบครัวเราทำแล้วก็ชุมชนทำวันหนึ่งก็คือพื้นที่ของโลกก็น่าอยู่ขึ้นอะไรเงี้ยลดของเสียค่ะ
ใช่ ใช่ อ่า ค่ะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่ายิ่งใหญ่นะคะในแง่ขอ่งการจัดการแล้วก็การเปลี่ยนสำนึกที่ตัวเราเองด้วยดังนั้นการขับเคลื่อนเรื่องของ
ใช
Green Office เนี่ยในทุกมิตินะคะที่เราจะ ขับเคลื่อนนะเรื่องของสำนักงานสีเขียวเนี่ยไม่เฉพาะประโยชน์ที่จะได้กับบุคลากรได้กับองค์กรแล้วแต่มันจะได้กับนิสัยเราเนี่ยติดตัวเราไป
ถูกค่ะ ถูกเลยค่ะ
นะคะไปอยู่ที่ไหนกลับไปที่บ้านหรือว่าไปอยู่หน่วยงานอะไรก็ตามเราก็เหมือนที่พี่ผาบอกเราจะต้องก่อนจะทิ้งอ่ะเราจะต้องเอ้ย
เอ๊ะ
อันนี้ <laughs> ขยะนี่ขวดนี้มันต้องจัดการก่อนนะ
ใช่
ต้องแยกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออมันก็ช่วยให้เราเหมือนกับ เออมีความใส่ใจมากขึ้นนะคะบางคนบอกเอ๊ะมันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมากมายเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันดีที่เราได้เริ่มต้นแล้วก็ตอนนี้ใครที่ยังเอ่อมีการใช้พวกถุงพลาสติกนะคะหรือว่าเอ่อยังไปซื้อน้ำซื้อกาแฟแล้วก็บางที
ใช่พี่ปุ้ยคะตอนนี้ ตามปั๊มน้ำมันหรือร้านกาแฟที่อยู่ตามร้านค้าถ้าเราเอาแก้วไปมีส่วนลดด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้
เออ ค่ะ เนี่ยแก้วเยอะแยะเลย อ่า
ขายน้ำนะคะไม่ใช่ขายแก้วนะคะขายน้ำแก้วแจกฟรีค่ะคุณจะสั่งน้ำอะไรก็ได้แต่ว่าราคานั้นเราแจกแก้วให้เราแล้วกลับมาใช้ได้อืม
ค่ะ ขายน้ำ อ่า อ่าใช่ค่ะดีมากเลยเป็น
แล้วแก้วก็สวยขึ้นนะคะปัจจุบันมีหลอดอะไรเรียบร้อยนะคะเราไม่ต้องไปเที่ยวอะไรเลยค่ะ
อืม อืมค่ะมันก็เหมือนกับเป็นแรงจูงใจให้เราได้มีการเอากลับมาใช้ซ้ำนะคะเราก็โอเคเดี๋ยวเราก็ต้องพอใช้เสร็จก็ต้องล้างนะคะแล้วก็เอาก่ลับมาก็อาจจะมีส่วนลดในครั้งต่อไปด้วยอันนี้มันก็เป็นเหมือนกับเอ่อเทคนิคนะกุศโลบายให้เราเหมือนกับค่อยๆปรับเปลี่ยนมีแรงจูงใจให้กับตัวเองเพราะถ้าซื้อน้ำจ่ายเท่านี้แต่ถ้าซื้อน้ำแล้วมีส่วนลดรู้สึกว่ามันมีความสุข <laughs> อย่างน้อย
อืม ใช ใช่ ใช่ใช่ค่ะต้องแบบ บาทหนึ่งก็ดีใจแล้วค่ะใช่ใช่
สองบาทห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะ
บาทหนึ่งนี่ก็โอเคแล้วนะคะ
<laughs> มันก็ช่วยให้เรารู้สึกว่าอ่าค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนสำนึกแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมของเราด้วยนะคะดังนั้นการขับเคลื่อนเรื่องของ Green Office เนี่ยไม่ใช่เป็นเป็นเรื่องที่เอ่อไกลตัวเป็นเรื่องแค่ในสำนักงานก็ทำไปสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะได้กับนิสัยแล้วก็ได้กับพฤติกรรม
ไกลตัวใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
ของเราในการสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะดังนั้นในส่วนของการจัดการของเสียค่ะพี่ผามีอะไรฝากเพิ่มเติมในแง่ของตัวอย่างหรือว่ารูปธรรมที่เราได้ทำแล้วเป็นตัวอย่างเชิงประจักษ์อีกบ้างคะ
อืม ก็เหมือนตอนนี้นะคะเราก็ไปดูตามอาคารค่ะก็จะมีการคัดแยกขยะให้เห็นเลยนะคะแล้วก็เอ่อทุกคนมีจิตสำนึกร่วมค่ะมีความร่วมมือที่ดีนะคะในทุกอาคารเลยค่ะเท่าที่เราไปไปไปเดินมาเดินดูกันตามอาคารต่างๆนะคะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเรื่องของอ่าการที่เรามีเอ่อถังดักไขมันไว้ให้ในแต่ละอาคารค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่าอันนี้ต้องมีนะคะ
ค่ะในการคัดแยกคัดแยกเศษอาหารเสร็จแล้วก็
ค่ะ
ชำระล้างแล้วก็เพื่อดักเศษไขมันไม่ให้ลงไปทำให้น้ำเสียอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อืมค่ะอันนี้สำคัญโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการ โรงอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมีครัวมีโรงอาหารก็
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะโรงอาหารนี้ตระหนักตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะทุกร้านค้าจะต้องมีถังดักไขมันค่ะ
อืม ตัวดักดักไขมัน ค่ะ
แล้วตอนนี้ตามอาคารทุกอาคารที่เข้าร่วมก็มีครบแล้วนะคะพี่ปู
อืม
ติดตั้งพร้อมเรียบร้อยแล้วแล้วก็แต่ละอาคารก็มีการสื่อสารให้ทราบว่าจะต้องชำระล้างที่ไหนอย่างไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่านี่ก็คือสิ่งที่เราได้ เริ่มต้นแล้วก็ดำเนินการแล้วนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่ออยากจะให้ทุกหน่วยงานนะคะได้ร่วมกันขับเคลื่อนนะคะสำหรับ สำนักงานสีเขียวของเรานะคะ Green Office ที่สำคัญค่ะในปีนี้เราก็มีการขอรับการ ตรวจประเมินด้วยนะคะสำหรับทุกหน่วยงานเลยนะคะในสังกัดของสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีดังนั้นวันนี้นอกจากเราสื่อสารกับบุคลากรนะคะกับประชาคมภายในมหาวิทยาลัยแล้วนะคะรวมไปถึงบุคคลภายนอกนะคะที่ท่านมาใช้บริการเข้ามาใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะคะก็จะได้มีส่วนร่วมในการรับรู้แล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะในการที่เราจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของจิตสำนึกแล้วก็พฤติกรรมของตัวเราด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะในช่วงของรายการที่นี่มอนะคะในช่วงของ Green Office นะคะในประเด็นที่เราสื่อสารพูดคุยกันนะคะในหมวดที่สี่นะคะการจัดการของเสียนะคะก็ฝากให้ทุกท่านได้ตระหนักแล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อ่าค่ะ
ก็จะมีสรุปแนวคิดสั้นๆนะคะว่าของเสียที่ถูกจัดการอย่างถูกวิธีนะคะก็จะคือจุดเริ่มต้นของความยั่งยืนนะคะในทุกระดับ
อ่าค่ะ อืม อืม
ตั้งแต่โต๊ะทำงานของเรานะคะไปจนถึงเป้าหมายของโลกนะคะ
ค่ะ อ่านะคะ
โลกจะน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะโหชอบมากเลยนะคะจากจุดเล็กๆที่โต๊ะทำงานของเราไปสู่ระดับโลกนะคะที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงและนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนก็สอดคล้องตามตัวชี้วัดเรื่องของ เอส ดี จี
ใช่ค่ะค่ะ
ด้วยนะคะแล้วก็นโยบายของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราด้วยค่ะวันนี้ทางรายการของเราก็ขอบพระคุณด้วยนะคะคุณณัฐนันท์โรจน์สกุลกิจนะคะผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาวิทยาเขตปัตตานีที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณพี่ปุ้ยเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะกับรายการที่นี่มอนะคะแล้วก็กลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ